สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่เราผ่าน หอคอยนะครับ ชั้น 45 สุดแสนบันเทิง ไปนะครับผมตอนนี้มาถึงชั้น 50 กันแล้วนะครับ ชั้น 50 นี่ หนักกว่าชั้น 45 เยอะเลยนะครับผมคือ จะบอกว่าผ่านเพราะว่าดันทุลังก็พูดได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำตามได้ไหมนะครับผมแต่ก็ ประมาณนี้นะ ประมาณที่ผมเล่นนี่แหละ <laughs> โอเค นะครับผมก็ มาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ ชั้น 50 นะครับ เราจะเจอเบนบ้าคลั่งนะครับ เขาจะบอกไว้เลยนะครับว่า อยู่มาวันหนึ่งหอคอยไม่สิ้นสุดสถานที่ซึ่งไม่อาจล่วงรู้ถึงจุดสิ้นสุดได้ปรากฏขึ้นราวเป็นภาพลวง พร้อมกับเหล่าปีศาจมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ได้ปรากฏตัวณ ที่แห่งนี้เช่นกันนะครับ เบนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจะซ่อนตัวอยู่ที่มรณศิลานะครับผมและมอบผลหวาดกลัวแก่เหล่าอัศวินนะครับ ทำลายมรณศิลาเพื่อตามกำจัดเบนแล้วไต่หอคอยขึ้นไปดูสินะครับผมก็ เหมือนบอกไว้หมดแล้วนะครับ เบนมีเลือกลูกน้องนะครับผมมีศิลานะครับที่เบนจะซ่อนตัวนะครับ แล้วก็ skill อะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดนะครับผม โอเค มา อัศวินตัวแรกนะครับที่ผมใช้นะครับ นั่นก็คือคริสนั่นเองนะครับผมคริสนะครับจะใส่เป็นเซต เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเซตเพิ่ม level skill นะครับ ของรักก็เอาของ ลาเชลมาใส่นะครับผมต่างหูจะใส่เป็นต่างหู S อันนึงนะครับสร้อยคอเร่งเวลานะครับ แล้วก็แหวนยอดมนุษย์นะครับ ส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟอมตะนะครับผม ผมจะเน้นให้ S ออฟอมตะมากกว่าเนาะใส่เป็นอมตะ มากกว่าตายเกิดนะครับ เพราะว่าเราจะคุม S เป็นหลัก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผม ที่สำคัญก็คือ ต้องให้ S ยืนแถวหน้าแล้วพลังโจมตีเยอะที่สุดในทีมนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าผมทำยังไงนะครับผมที่พลังเยอะสุดในทีมนะครับ ตัวต่อไปก็คือคางูระนะครับคางูระก็เอา เซตเดียวกับลีน่ามาใส่เลยนะครับ เป็นเซตลด cooldown นะครับผมแล้วก็ประดับเป็นเร่งเวลานะครับ ออฟก็เป็นออฟ อมตะแห่งการโจมตีนะครับ ก็คือนี่แหละเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็คือยกมาเลยนะครับผมยกมาใส่เลยนะครับคางูระเนี่ยมันจะมีประโยชน์ ต่อการ burst damage ของเรานะครับ ก็คือ เขามี skill ที่คอย burst damage เนาะเนี่ยเพิ่มความเสียหายที่เข้านะครับลดพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้แหละที่ ทำให้คางูระเรา ดีกว่าลีน่านะครับผมเนื่องจากมันจะมีอยู่ skill หนึ่งอันนี้ด้วยนะครับต้านทานความเสียหายนะครับ12วินาทีนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับผม สำคัญตรงที่ เขาจะมอบต้านทานความเสียหายเนี่ยให้แก่เป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวแท้งเราคือคิด เราไม่อยากให้คิด ตายนะครับผมเราก็ต้อง ให้คางูระเนี่ยบังคับให้คางูระเนี่ยใส่ skill buff นี้ให้คิดนะครับให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเคแล้วก็ตัว damage รองนะครับก็คือลูลี่นะครับลูลี่เนี่ยผมจะใส่เป็น2จันทานะครับผมประดับเป็น2จันทานะครับ1อมตะนะครับผมแล้วก็ ออฟเป็นออฟยอดมนุษย์นะครับมีอันไหนก็ใส่อันนั้นมียอดมนุษย์ก็เลยใส่ยอดมนุษย์นะครับ ส่วน เซตนะครับก็ใส่เป็นเซตโอโรจิ4อันนะครับผมเกาะก็เป็นเกาะพินาศต่องแสงนะครับ ประมาณนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้คิดเรา 26,700 นะครับ ลูลี่ผมเหลือแค่ 16,900 เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ตัว damage หลักของเรานะครับนั่นก็คือโคเซตนั่นเองนะครับผมโคเซตผมจะใส่เป็นเซต speed นะครับเซต speed 4ชิ้นนะครับ แล้วก็ อาวุธเนี่ยผมเอาดาบน้ำแข็งอวาแลนมาใส่นะครับผมเพราะว่า มันเป็นสายป้องกันไงถ้าเราเอาไอ้ ดาบกิกันเทอุสมาใส่อย่างเงี้ยมันก็จะเกินเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โคเซตเนี่ยผมก็จะใส่เป็น2คินะครับก็คือมีออฟคิแล้วก็ต่างหูคินะครับผมสร้อยคอเป็นอมตะนะครับแหวนเป็นแหวนโคเซตนะครับผมเพื่อเพิ่มความแรงให้สุดโต่งไปเลยนะประมาณนี้นะครับ โคเซตผมก็จะพลังโจมตีประมาณ 25,679 นะครับผม สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับก็เป็น S นะครับผมใครมีเคลมิดมีอะไรอย่างนี้ก็เอามาใช้ได้นะแต่ผมมีแค่ S นะครับ แผนก็แน่นอนครับ Critical 2นะครับ แล้วก็ Mastery นะครับ Mastery ก็ โจมตีหมดเลยนะครับผมมีแค่เวล25เท่านั้นนะครับที่เป็นพิสัยไกลนะครับผมแล้วก็185นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีให้แถวหลัง ประมาณนี้นะครับ Codex ก็ 5,410 นะครับพลังโจมตีพลังป้องกัน 1,396 นะครับเลือด 17,413 นะ34ประมาณนี้นะครับ ก็ จะออกแนวดันทุลังนิดนึงนะครับผมดันทุลังแบบโอ้โหสุดยอดแห่งการดันทุลังเลยนะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าที่ผมพูดนี่จะไม่แปลกเลยนะครับก็ให้มันเป็น อาจจะ ช่วยเพื่อนๆไม่ได้มากนะครับแต่ก็ให้เป็นแนวทางไว้แล้วกันนะครับผม คร่าวๆเนาะว่า มันสามารถเล่นยังไงอะไรแบบนี้นะครับคือผมเล่นแบบเนี้ย มาตั้งแต่ประมาณชั้น47อ่ะ46ผมลองใช้พวกซีกพวกอะไรแบบนี้มากันหวาดกลัวเนาะแต่ว่ามันก็ยังพอตีทันไงตีเบนทันนะครับ คือชั้น46เนี่ย ศิลาเบนมันมีแค่2ตัวโอกาสที่เบนจะออกคือ 50-50 เนาะ47ก็เหมือนจะมี3เสาแล้ว แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือ49กับ50นะครับ50เนี่ยจะมีทั้งหมด5เสานะครับผม เสา ทั้งหมดใน5เสาเนี่ยจะมีเบน1เสาเนาะแล้วก็มีลูกน้องนะครับ1เสาลูกน้องที่เป็นลูกน้องเป็นซอมบี้เยอะๆ1เสา แล้วก็มีระเบิดทั้งแมปนะครับ1เสา แล้วก็มีที่เป็น ระเบิดรอบศิลา2เสานะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องจำให้ได้ว่าคุณตีเสาไหนไปแล้วอะไรออก สมมุติตี เสาที่ลูกน้องออกไปแล้วหรือว่าตีเสาที่เป็นระเบิดทั้งแมปออกไปแล้วอีก2เสาก็จะเป็นระเบิดรอบศิลาซึ่งอันเนี้ยจะปลอดภัยที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าสมมุติคุณตีระเบิดรอบศิลาไปแล้ว1เสาคุณก็ ก่อนที่เบนจะออกอ่ะก่อนที่คุณจะหาเบนเจอคุณต้องจำให้ได้ว่ามันเหลือเสาอะไรที่คุณยังไม่ได้ตีนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ออกง่ายๆคือลูกน้องกับระเบิดทั้งแมปนะครับผม คือมันออกพอๆกันอะลูกน้องระเบิดทั้งแมปแล้วก็ ระเบิดรอบศิลานะครับ ผมมีทริคในการที่จะ ทำให้คุณไม่ต้องหลบ skill เยอะนะครับผม โอเคก็ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอาจจะอธิบายเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันจำเป็นที่จะต้องอธิบายเยอะนะ อาจจะงงๆก็พยายาม ดูหลายๆรอบแล้วกันนะครับผมหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็พิมพ์ถามได้นะครับ โอเคไปดูกันเลย โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผม คือ มาถึงเนี่ย เราจะต้องรวมอัศวินนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วเลือกเป้ารอเลยนะครับผมให้เลือกเป้าตีเสา นะครับ ให้เลือกประมาณแถวๆเนี้ยแถวๆที่ผมเลือกเนี่ยแถวๆที่3เนี่ยประมาณนี้นะครับ เลือกเห็นไหม แล้วมันจะวิ่งไปตีนะครับเสาใดเสาหนึ่งที่ไม่ใช่เสาแรกอ่ะเสาไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่เสาแรก คือคุณน่ะกดตีไปได้เลยนะครับให้มันวิ่งไปตีเสาฝั่งหนึ่ง แล้วให้คุณเลือกเป้าอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเลือกเป้าอีกรอบหนึ่งปุ๊บเลขจะขึ้นนะครับผมให้คุณมอง ฝั่งตรงข้ามว่ามันเลขอะไรนะครับ ในเนี้ย2กับ3นะครับผมให้คุณเลือกตีระหว่าง2กับ3นะครับอันไหนก็ได้ เนาะเผื่อว่าเสาเนี้ย มันจะเป็นระเบิดทั้งระเบิดรอบเสาถ้ามันเป็นระเบิดรอบเสาแล้วเราไปคลิกที่ไปตีอันที่2หรืออันที่3เนี่ยอัศวินเราจะเดิน auto เลยนะครับเดินไปตี auto ทำให้ไม่โดนวง skill นะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการหลบ ฟังชัดๆนะก็คือเป็นเทคนิคในการหลบระเบิดรอบเสานะครับที่ผมบอก แต่คือมันไม่ ได้จะออกแบบนี้ทุกรอบนะครับ ดูนะระเบิดปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นระเบิดทั้ง map นะครับ ถ้าเป็นระเบิดทั้ง map นะครับคุณจะจำได้ว่าคางุระจะใส่อมตะให้ S นะครับผมส่วนอีก3ตัว เขาเรียกว่าไงคางุระจะใส่อมตะให้ S นะครับคางุระตัวคางุระเองเนี่ย จะมีตายเกิดนะครับผมส่วนอีก2ตัวนะครับ โคเซตกับลูลี่เนี่ยจะมีอมตะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับระหว่างที่มันกำลังจะระเบิดเนี่ย ผมถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญก็คือรีบตีเสาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแต่ก็เน้นตีให้เป็นฝั่งตรงข้ามนะ สมมุติเนี่ยคุณตี2ปุ๊บ อันนี้คุณอาจจะไปตีฝั่งนู้นก็ได้นะครับหรืออาจจะไปตีฝั่งข้างๆก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะ เสาที่1กับเสาที่2เนี่ยจะชอบออกเป็นลูกน้องกับระเบิด ไม่ระเบิดทั้งแมปก็ระเบิดเสานะครับผม เนี่ยช่วงนี้ผมตีรัวๆเลย ตียับยับนะครับผม นี่ครับสังเกตได้ว่า เราโดน skill โดนอะไรไปแล้วเนาะแต่เรายังไม่ตายนะครับเพราะแน่นอนคางุระมีเกราะของตัวเองอยู่ก็เลยรอดมาได้นะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยมีอมตะอยู่นะครับผมพอ skill ใกล้ลงเนี่ยหรืออมตะใกล้หมดนะครับให้เรากดสัตว์เลี้ยงเลย แล้วก็ตีไปเลยครับ โครงกระดูกนะครับตีไปเลยนะครับดูนี่เราใส่จันทานะเพราะฉะนั้นสบายๆนะครับ แล้วเมื่อกี้มันเป็นเสาสองเสาที่ มีระเบิดเนาะระเบิดเสากับ ลูกน้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเสานี้อาจจะมีสิทธิ์เป็นเบนไม่ก็ระเบิดรอบเสานะครับให้คุณต้องระวังดีๆ ปึ๊บเนี่ย เป็นเบนนะครับ ทีนี้เหลืออยู่เสาเดียว เหลืออยู่เสาเดียวเสานี้เป็นเสาที่ระเบิดรอบเสานะครับเราจะไม่โดนแน่นอนเพราะเราอยู่ฝั่งตรงข้าม ในระหว่างนี้ให้รีบตีเบนเลยครับเอาคิดแท้งฝั่ง ตรงข้ามไว้นะ ลมหายใจแห่งความหวาดกลัวก็หลบครับ แล้วก็แท้งต่อครับ แล้วหลังจากเนี้ย เบนจะใส่ skill คิด3รอบนะครับผมเป็น skill บวกนะครับเป็นรูปบวก ให้เรายืน ลองหามุมยืนดูนะครับผมของผมจะยืนเฉียงประมาณเนี้ยเฉียงนิดๆหน่อยๆนะครับมันจะใส่ skill นี่เลยเห็นไหมใส่ skill ให้ S นะครับแล้วไม่โดน3ตัวนะครับ S โดนไม่เป็นไร คือมันจะใส่แบบนี้3รอบนะครับรอบที่1รอบที่2เห็นไหมครับ คือมันทำให้3ตัวเนี่ยได้ตีฟรีแล้วคุณดูเลือดเบนดิเหลือแค่7ล้านเท่านั้นนะครับผม ปึ๊บ ตอนเนี้ยพอเลือดเบนหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับผมอันนี้รอบที่3พอดีนะผมต้องลาก คางุระลากไหลหลบนะครับสิ่งที่เราจะเจอก็คือเบนจะบ้าคลั่งนะครับผม คุณดูนะครับช่วงเวลามรณะนี่คือสุดยอดแห่ง skill ของเบนแล้วนะครับเบนจะระเบิดทั้ง map รัวๆนะครับผม ตัวที่เราต้องถือ ตัวที่เราต้องหลบ skill ให้ดีที่สุดก็คือคิดนะครับ ไอ้3ตัวเนี้ยแทบไม่ต้องสนใจเลยนะครับผมนี่ครับผม ดูครับหลบคิดหลบคิดนะครับ คิดเราติดอมตะนะนี่ครับหลบคิดนะครับและคืออันเนี้ย ผมเสี่ยงวัดดวงนะครับผมคือ เบนเนี่ย อมตะใกล้หมดนะครับ แล้วผมไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วคุณก็ดูวงดิไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดว่างพอดีผมก็เลย หวดซะเลยตรงนี้นะครับนี่ครับเรียบร้อย ผ่านแล้ว นะครับผมไง ดันทุลังไหมล่ะนะ ประมาณนี้นะครับคือแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆนะครับแต่ว่า เหมือนคุณต้องพยายามหาพื้นที่ช่วงสุดท้ายนี่แหละ ในการฆ่าเบนให้ได้นะครับผมหรืออาจจะใส่เป็น ตายเกิดก็ได้นะคือแบบให้มันเกิดมาแล้วก็ ฆ่าเบนไปเลยนะครับพยายามอย่าให้เบนมุดเสารอบที่2นะครับผมทำอย่างผมเมื่อกี้คือ ลองยืนตำแหน่งคิดให้ดีๆนะครับไอ้ skill บวกเนี่ยให้มันไม่โดนไอ้3ตัวนั้นอะยังไงก็ทันแต่ถ้าสมมุติ มันไปโดน3ตัวนั้นอยากให้คุณเนี่ยใช้เวลาใช้จำนวนครั้งในการหลบอะน้อยที่สุดนะครับสำหรับใครที่พลังโจมตีน้อยๆนะแต่ถ้าสำหรับใครที่พลังโจมตีเยอะๆเนี่ย ผมว่าน่าจะทันกันแทบทุกคนนะครับผมแต่ถ้าพลังโจมตีน้อยๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปล่อยตัว damage 3ตัวให้ยืนยิงนะครับอย่างที่ผมยืนยิงนะครับ แล้วคือแบบให้หลบให้เป็นไอ้ skill บวกอ่ะให้มันโดนคิดแค่ตัวเดียวพอเพราะคิดมันมีเกาะอยู่แล้วมีเกาะอมตะจากคังงูระอยู่แล้วมันไม่เป็นไรนะครับไปเดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งนะอ่ะดูกันอีกรอบแบบไม่กดหยุดนะครับ นี่มาถึงก็เลือกเลยนะครับตีศิลา แล้วก็ดูเป้านะครับอีกรอบนึงนี่เป็นรอบที่2อันนี้เป็นระเบิดทั้งแมปนะครับก็จะใช้เวลานี้แหละ หวดให้ยับนะครับผม หวดให้ยับนะครับกดอมตะนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะเรากดอมตะไงเราจะไปกลัวพื้นทำไมนะ พื้นระเบิดนะครับไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็เสานี้น่าจะเป็นเบน พอเบนโผล่มาปุ๊บผมกดบัฟสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็เอาคิดไปแทงนะครับยืนประมาณนี้เลยนะครับ ไม่โดนแน่นอนเพราะว่าเสานู้นเป็นเสาระเบิดเนาะ คิดก็จะมีเกาะนะครับติดหวัดกลัวช่างมันครับผมเราสนใจแค่3ตัวหลัง ลมหายใจก็หลบหน่อย นี่ครับแล้วก็ยืนประมาณผมเนี่ย ยืนประมาณเนี้ยผมเล่นหลายตามากนะว่ากว่าจะยืนให้มันไม่โดดได้นะครับ สำคัญเลยคือไอเฟสนี้แหละนี่ประมาณนี้นะครับบวกปั๊บใส่คิดโดนไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับแล้วก็สลับฝั่งปึ๊บ แล้วก็สลับฝั่งอีกทีครับแต่นี้มันเมื่อกี้ผมติดไอ้นี่เนาะ ติดกระตุกนะครับช่วงเวลามรณะนะครับเอาคิดให้รอดนะครับทำยังไงก็ได้ให้เอาคิดให้รอดนะครับ นี่ครับเดินมาครับเดินให้รอดประมาณสัก 4-5 วงหลังจากนั้นก็สบายแล้วครับ <laughs> ก็ จบไปแล้วนะครับผมแบบ high speed เลยนะครับ สำหรับหอคอยชั้น50นะครับ นี่แหละหอคอยมันก็ต้องประมาณนี้แหละก็ถือว่า สนุกดีนะครับผมเดี๋ยวผมขอย้อนไปดูหน่อยว่าเหลือเวลากี่วินะครับ เหลือเวลาอีก1นาที40วิเนี่ย ถือว่า มันเขาเรียกว่าไงอ่ะไอ้ที่ผมทำเนี่ยเพื่อลดการที่เราจะ fail กับการหลบ skill เนาะสำหรับใครที่หลบ skill เก่งๆหรือว่า damage แรงๆอะไรยังไงก็หลบ skill ได้ก็ถือว่าเก่งครับแต่ว่า คือผมว่าผมก็หลบ skill เก่งพอตัวแล้วผมยังไม่ไหวกับไอ้วงพวกเนี้ยนะผมก็เลยต้องเล่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอ้เนี่ยอย่างเดือดอะ สุดท้ายก็ เอาตัวรอดมาได้นะครับ เหนื่อยนะขนาด เล่นไปแล้วพูดให้ฟังยังเหนื่อยเลยนะครับผม <laughs> แต่อันนี้ผมใช้ไม่กี่ take นะสำหรับชั้น50นะครับไปหนักตอนชั้น49นะครับผมอารมณ์เหมือน44ไป45ชั้น44ผมไอชั้น41ถึง45ผมก็หนักชั้น 44พอ
Can't believe I get to see you again.
ชั้น 45 เล่นแป๊บเดียวก็ผ่านเลยนะครับเพราะเรา พอที่จะจับทางได้แล้วนะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ
Please,
ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม
only you can do it.
อันนี้ก็เป็นการรำลึกเนาะระหว่างคารินกับอีวานนะครับ เหมือนคารินจะ ฟื้นขึ้นมาแต่ก็คือเหมือน
The world will no longer exist if the god of destruction is reborn.
อีวานก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็อีวาน
No, I can't do it.
ไม่ยอมทำลายเทพแห่งการทำลายนะก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
Please protect this world
รักคารินแบบ ขนาดนั้นเลย
that we loved so dearly.
นะ
No, please. Karen.
อีวานก็เลยบอกเหมือนตอนไอ้เป็นแดงบวกก็เลยบอกว่าสนใจทำไมโลกใบนี้นะคือเหมือนไม่ได้สนใจโลกใบนี้
No. I'm sorry.
หรอก
I failed to protect you.
สนใจแค่คารินอย่างเดียวก็พอนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะจบไปแล้วนะ สำหรับ หอคอยชั้น50นะครับตอนนี้ก็ น่าจะหมดแล้วเนาะคอนเทนต์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็จะมี เขาวงกตนะครับผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม ก็เขาวงกตเนี่ยก็มา ไปดูคลิปย้อนหลังคลิปเก่าๆได้นะครับน่าจะใช้ได้นะครับผมสำหรับคลิปเก่านะครับน่าจะไม่ต่างกันมากเนาะ เผลอๆเล่นง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเราตีแรงขึ้นนะครับ อ่ะประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับผมก็ใครสนใจนะครับ กิลตอนนี้ว่างอยู่2ที่นะครับ ตอนแรกเรา ว่าง3ที่เนาะแต่ตอนนี้มีคนขอเข้ามาแล้วนะครับ1คนนะครับตอนนี้เหลือ2ที่เท่านั้นนะครับ2นี้ก็ยังไม่ออนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าช่วงนี้สงกรานต์นะครับก็เราก็จะ ชิวๆเนาะ กิวเป็นชิวตามชื่อนะครับ สบายมากนะครับแล้วก็ใครถ้าอยากสนใจในการเติมเงินนะครับก็นี่เลยครับแพ็คนี้นะครับใครที่เล่นใหม่นะครับแนะนำนะครับ แพ็คนี้ เติมเงินครั้งแรกนะครับก็35 บาท 1 ดอลก็ได้
Oh my, looks like you could use some new items.
นะครับผม ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ก็ 1 ดอลก็เอาไปซื้ออะไรดี
Come have a look around.
ซื้อกระเป๋า ผมจำได้อยู่ว่ามันมีกระเป๋านะครับแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> นะมันมีแพ็คกระเป๋านี่ครับแพ็คกระเป๋า35 บาทนะครับขอเพียงแค่คุณเติมเงินครั้งแรกนะครับ เติมเงินซื้ออะไรก็ได้อย่างเช่นอันเนี้ยซื้ออันเนี้ย ซื้อกระเป๋าเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ35 บาทก็ได้อัศวินอย่างละตัวได้อัศวินตัวนึงแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงแดงตัวหนึ่งนะครับสัตว์เลี้ยงแดงนี่คือกว่าจะหากันมาได้นะโคตรนานนะครับ โอ้นี่เล่นเอามาอยู่ในแพ็คนี้เลยนะโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับผม โอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย